เจริญกรรมฐานห้าก่อน เพราะกรรมฐานห้านี่ คือผมขนเล็บฟันหนังเป็นเครื่องหมายของความสวยความงามและไม่สวยไม่งาม คนที่มีผมงามเขาก็เรียกว่าคนงามคนที่มีขนงามเขาเรียกคนงาม คนที่มีเล็บงามมีฟันงามมีหนังงามเขาเรียกว่าคนงาม และความงามห้าอย่างนี้เป็นสิ่งที่ปิดหูบังตา ไม่ให้เรามองเห็นสภาพความเป็นจริงอันซ่อนเร้นอยู่ภายใน คือความปฏิกูลน่าเกลียดโสโครก เพราะฉะนั้นท่านจึงให้เพิกสิ่งงามทั้งห้านี้ออก เพิกออกให้มองเห็นสิ่งที่ปฏิกูลน่าเกลียด ให้เห็นเป็นสิ่งที่ปฏิกูลน่าเกลียดจริงๆทีนี้เราอาจจะมีกลอุบายพิจารณาไปหลายๆอย่าง จะพิจารณาในแง่ว่า ผมขนเล็บฟันหนังเป็นของปฏิกูลน่าเกลียดโสโครกก็ได้ จะพิจารณาในแง่ว่าผมขนเล็บฟันหนังเป็นแต่เพียงธาตุสี่ดินน้ำลมไฟไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา หรือจะพิจารณาไปในแง่อนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาก็ได้แล้วแต่ใครจะถนัด อันนี้เป็นอุบายที่ฝึกฝนอบรมจิตให้เกิดสติปัญญา ในขั้นต้นเราใช้สติปัญญาอย่างธรรมดาธรรมดา เป็นการพิจารณาจนจิตมันเกิดคล่องตัว ในเมื่อการพิจารณามันเกิดคล่องตัวขึ้นมาเมื่อไหร่ จิตของเราจะปฏิวัติไปสู่การพิจารณาเองโดยไม่ได้ตั้งใจ ก็แสดงว่าการพิจารณากรรมฐานเริ่มจะได้ผลแล้ว ทีนี้เมื่อจิตมีการคล่องตัวในการพิจารณา พอนึกถึงผมมันก็พิจารณาไปเองว่าผมเป็นของปฏิกูลน่าเกลียด นึกถึงขนก็มันก็พิจารณาไปเองนึกถึงอะไรมันก็พิจารณาไปเองโดยไม่ได้ตั้งใจเรียกว่ามันเกิดการคล่องตัวขึ้นมา ในเมื่อมันเกิดการคล่องตัวขึ้นมาแล้ว การคล่องตัวนั่นแหละจะเป็นอุบายให้จิตเกิดความสงบขึ้นมาได้ ความสงบที่เกิดจากการพิจารณานี่ ในเมื่อมีความสงบเกิดขึ้นปีติและความสุขก็ย่อมเกิดขึ้นเช่นเดียวกันกับบริกรรมภาวนาอย่างอื่น ทีนี้พอพูดมาถึงขั้นตอนแห่งการพิจารณา พระเจ้าพระสงฆ์ทั้งหลายท่านสอนกรรมฐานท่านก็สอนให้พิจารณากายเวทนาจิตธรรมเป็นหลักใจ ถ้าบางท่านอาจจะคิดว่าเราเอาสิ่งอื่นนอกจาก หลักการที่ท่านเขียนไว้ในตำรับตำรามาเป็นแนวทางปฏิบัติหรือมาเป็นอารมณ์กรรมฐานจะไม่ได้หรือ อันนี้ขอทำความเข้าใจก่อนว่า ธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอน หรือศาสนาพุทธที่พระพุทธเจ้าสอนธรรมะ คือสอนให้ผู้ปฏิผู้ศึกษาผู้ปฏิบัติ รู้กฎธรรมชาติของความเป็นจริง กฎธรรมชาติของสิ่งที่จะแสดงกฎธรรมชาติให้เรารู้เห็นความเป็นจริงนั้นคืออะไร สิ่งที่จะแสดงให้เราเห็นความเป็นจริงคือสภาวะธรรม สภาวะธรรมได้แก่กายกับใจของเรา กายกับใจของเรามีตาหูจมูกลิ้นกายใจ ตาหูจมูกลิ้นกายใจพระพุทธเจ้าพาเราเรียกว่าทวารหรือประตู ในเมื่อมีประตูทวารย่อมมีสิ่งผ่านออกผ่านเข้า เมื่อมีสิ่งผ่านออกผ่านเข้า สิ่งนั้น ที่ผ่านออกผ่านเข้าคืออะไร รูปผ่านเข้ามาทางตาเสียงผ่านเข้ามาทางหูกลิ่นผ่านเข้ามาทางจมูก รสผ่านเข้ามาทางลิ้นสัมผัสผ่านเข้ามาทางกาย อารมณ์ธรรมารมณ์ผ่านเข้ามาทางใจ ท่านเคยได้ยินปัญหาที่พระอาที่พระพุทธเจ้า ตรัสถามพระอานนท์ไหม พระพุทธเจ้าตรัสถามพระอานนท์ว่าดูก่อนอานนท์ ตัณหามันจะมันเกิดที่ไหนและมันจะดับลงที่ไหน พระอานนท์ก็ทูลให้พระพุทธเจ้าเป็นผู้ตอบเอง พระพุทธเจ้าก็ตอบว่าดูก่อนอานนท์ ตัณหามันเกิดที่ทวารหก คือตาหูจมูกลิ้นกายและใจ เมื่อมันดับมันก็ดับที่ทวารหกเหมือนกัน คือดับที่ตาหูจมูกลิ้นกายและใจ อะไรที่มายั่วยุให้เราเกิดตัณหา รูปผ่านเข้ามาทางตาเกิดความยินดี เสียงผ่านเข้ามาทางหูเกิดความยินดี กลิ่นผ่านเข้ามาทางจมูกเกิดความยินดี รสผ่านเข้ามาทางลิ้นเกิดความยินดีสัมผัสเข้ามาผ่านมาทางกายเกิดความยินดี ธรรมารมณ์ผ่านเข้ามาทางจิตเกิดความยินดี ในเมื่อเกิดความยินดีแล้วก็ทะเยอทะยานอยากได้สิ่งนั้น ในเมื่อมีการทะเยอทะยานนั่นแหละคืออาการแห่งตัณหามันเกิดขึ้นแล้ว ทีนี้ผู้มาปฏิบัติธรรม มาทำสติรู้อยู่ที่ทวารหกคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ อะไรผ่านเข้ามาทำสติรู้อะไรผ่านเข้ามาทำสติรู้ โดยการทำสติรู้อย่างเดียว เพราะสิ่งที่ผ่านเข้ามานั้นคือสภาวะธรรม สภาวะธรรมย่อมแสดงปรากฏการณ์ให้เห็นจริงอยู่ตลอดเวลา คือมีความเกิดขึ้นทรงอยู่ดับไปเกิดขึ้นทรงอยู่ดับไป ซึ่งธรรมชาติของมันจะเป็นอย่างนั้น ทีนี้นอกจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่ผ่านเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจแล้ว สิ่งอื่นนอกจากนั้นเราจะมาเอามาพิจารณาเป็นอารมณ์กรรมฐานไม่ได้หรือ เอายกตัวอย่างเช่น ผู้ที่เรียนจบมาในทางแพทย์ เรียนจบมาทางวิชาอื่นๆซึ่งเป็นศาสตร์ต่างๆที่เรียนมาในสายโลก เช่นธรรมศาสตร์นิติศาสตร์วิศวกรรมศาสตร์วิทยาศาสตร์หรือศาสตร์อะไรก็แล้วแต่ที่เราเรียนเป็นความรู้มา เราจะเอามาเป็นอารมณ์พิจารณากรรมฐานบ้างจะได้หรือไม่ ขอตอบว่าได้ดีเสียอีกเพราะมันเป็นความรู้ที่ท่านรู้มาแล้ว เอามาเป็นหัวข้อแห่งการพิจารณาจะเกิดความคล่องตัวเร็วขึ้น และสิ่งนั้นไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องธรรมะนี่ จะเอามาเป็นอารมณ์กรรมฐานได้อย่างไร สิ่งนั้นแหละคือธรรมะฝ่ายสภาวะธรรม เราเรียนหนังสือมาแต่เบื้องต้น พอเราเปิดตำรากลางตำราออกมา เรามองเห็นด้วยตา ตัวหนังสือที่มองเห็นนั่นคือรูป ทีนี้ครูอาจารย์สอนบอกให้อ่านเราได้ยินด้วยหูนั่นคือเสียง ทีนี้ท่านหัดให้เราขีดเขียนจนเป็นตัวอักษร นั่นคือการสัมผัสด้วยกาย เมื่อเป็นเช่นนั้นใจก็เป็นผู้เก็บเอาเป็นความรู้ สิ่งใดที่เราสามารถกำหนดรู้ได้ด้วยใจสิ่งนั้นเป็นสภาวะธรรม ในเมื่อสิ่งนั้นเป็นสภาวะธรรมสิ่งนั้นก็เป็นอารมณ์ของกรรมฐาน เพราะเป็นสิ่งที่แสดงปรากฏการณ์ให้เรารู้จริงเห็นจริงว่า สิ่งนั้นมีความเกิดขึ้นดับไปสิ่งนั้นมีความเกิดขึ้นดับไปเป็นเรื่องของธรรมดา แล้วทำไมจะเอามาเป็นอารมณ์กรรมฐานไม่ได้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรทั้งนั้น อย่างสมมติว่าพระสงฆ์เราบวชอยู่ในวัดนี้ ถ้าสมัครจะเป็นนักภาวนากรรมฐาน เพียงแค่แต่ตั้งปัญหาถามตัวเองว่า เวลานี้เราเป็นอะไร แล้วก็หาคำตอบว่าเวลานี้เราเป็นพระ พระมีหน้าที่อย่างไรพระมีหน้าที่เรียนพระธรรมวินัย เรียนไปทำไมเรียนไปเพื่อปฏิบัติปฏิบัติไปทำไม ปฏิบัติเพื่อความรู้ยิ่งเห็นจริง พิจารณาไปตามสติปัญญาที่เราสามารถจะพิจารณาได้ เช่นอย่างชาวบ้านทั้งหลายที่ครองเรือน อาจจะตั้งปัญหาถามตัวเองว่าเราครองเรือนเพื่ออะไร และเราจะอยู่เป็นคฤหัสถ์เพื่ออะไรแล้วก็หาคำตอบให้กับตัวเอง ถามตอบถามตอบไปเรื่อยๆด้วยการทำสติจดจ้องเกี่ยวกับสิ่งที่เราสนใจนึกคิดพิจารณาอยู่นั้น แล้วก็จะเป็นอุบายทำจิตให้สงบเป็นสมาธิได้เหมือนกัน และอีกอย่างหนึ่ง นักภาวนาในสมัยปัจจุบันนี้เท่าที่ฟังฟังกันดูแล้ว ภาวนาเอาเวลา บางท่านก็บอกว่าเดี๋ยวนี้นั่งได้หนึ่งชั่วโมง บางท่านก็บอกว่าได้สองชั่วโมงบางท่านก็บอกว่าได้สามสิบนาทียี่สิบนาที ลงผลสุดท้ายก็เลยเป็นการภาวนาเอาเวลา นอกจากจะภาวนาเอาเวลาแล้ว ภาวนาเอาความเห็น ในเมื่อนั่งหลับตาภาวนาพอลืมตาขึ้นมาปั๊บอาจารย์ผู้สอนกรรมฐานก็มักจะถามว่าเห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหม ทีนี้ถ้าใครไม่รู้ไม่เห็น ไม่มีคำตอบก็แสดงว่าภาวนาไม่ได้ผล จึงอยากจะขอทำความเข้าใจกับท่านทั้งหลายว่าการภาวนานี่มันเป็นกิริยาของจิต สมาธิเป็นเรื่องของจิตโดยตรง การยืนเดินนั่งนอนแม้เราจะยืนเดินนั่งนอนได้เวลาแค่ไหนเพียงใด เป็นแต่เพียงการเปลี่ยนอิริยาบถ แต่การทำสมาธิสำคัญอยู่ที่การทำจิต การกำหนดจิต การทำจิตให้รู้ ให้มีสิ่งรู้ทำสติให้มีสิ่งระลึก จนกระทั่งจิตของเราเกิดความสงบนิ่งลงเป็นสมาธิ แล้วก็ประกอบด้วยองค์มีปีติสุขเอกัคคตา มีสติปัญญารู้จริงเห็นจริงในสภาวะธรรม ส่วนเวลาเวลาไม่สำคัญ เราอาจจะทำสมาธิในท่าเดินท่ายืนท่านั่งท่านอน หรือถ้าใครจะเก่งจริงจะปักหัวลงกับพื้นชี้ขาขึ้นฟ้าบริกรรมภาวนาอยู่ได้ก็เชิญ ทำได้ทั้งนั้น ที่เรามานั่งขัดสมาธิเอามือขวาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้ตรง อันนี้เป็นวิธีการ เป็นส่วนประกอบในการปฏิบัติ แต่ที่แน่ๆจริงๆก็คือการทำจิตอย่างเดียว การทำจิตนี่เพื่อให้มีสติสัมปชัญญะมีพลังเข้มแข็งขึ้น จนกลายเป็นสติพละ ในเมื่อเรามีสติเป็นสติพละสติมีกำลัง ก็สามารถที่จะประคับประคองจิตให้ดำรงอยู่ในสภาพปกติ เมื่อกระทบกับอารมณ์จะไม่มีความหวั่นไหวง่าย หรือไม่หวั่นไหวเลย แต่ถ้าสติพละนี้เพิ่มพลังขึ้นไปอีกกลายเป็นสติสี่สติเป็นใหญ่ในธรรมในอารมณ์ทั้งปวง ในเมื่อจิตนึกถึงอารมณ์สิ่งใดถ้าจิตรู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งนั้นจิตจะหยุดคิด แต่ถ้าจิตยังไม่รู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งนั้นจิตจะต้องพิจารณาในสิ่งนั้นเองโดยไม่ได้ตั้งใจ เรียกว่าสติเป็นใหญ่ในอารมณ์ทั้งปวง ทีนี้เมื่อจิตมีการพิจารณาจิตก็มีเครื่องรู้สติก็มีสิ่งระลึก แล้วถ้าสติเพิ่มพลังขึ้นยิ่งไปกว่านี้ สภาวะจิตมีการประชุมพร้อมลงเป็นหนึ่งซึ่งเรียกว่าอริยมรรค มรรคแปดประชุมลงเป็นหนึ่ง คือความเป็นหนึ่งของจิต โดยมีลักษณะจิตสงบนิ่งสว่าง ไม่ไหวติ่ง แต่มีสิ่งที่ปรากฏการขึ้นภายในจิตให้จิตรู้อยู่ตลอดเวลา อันนี้คือสมาธิในอริยมรรค สมาธิในอริยมรรคนี่สงบลงเป็นอัปปนาสมาธิเป็นหนึ่งเหมือนกัน แต่เมื่อจิตสงบลงเป็นหนึ่งแล้วจิตมีเครื่องรู้สติมีเครื่องระลึกแต่เป็นสภาวะที่ละเอียดสุขุมยิ่งนัก สิ่งที่ปรากฏกับจิตในขณะที่อริยมรรคประชุมพร้อม แม้จิตจะรู้เห็นอะไรสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็น ไม่มีสมมติบัญญัติ เมื่อเห็นแล้วรู้แล้วก็ไม่เรียกชื่อสิ่งนั้นว่าอะไร มีแต่สิ่งที่ปรากฏการอยู่ภายในในจิตเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปอยู่อย่างนั้นแต่อะไรเกิดอะไรดับจิตไม่ว่า เพียงแต่รู้อยู่เฉยๆอันนี้คือสมาธิในอริยมรรคเป็นสมาธิที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดรอบรู้อยู่ในตัว ซึ่งต่างกับสมาธิในฌาน สมาธิในฌานเมื่อจิตสงบนิ่งแล้วไปรู้อยู่ในสิ่งเดียว ไม่มีปรากฏการณ์อันใดที่จะให้รู้อันเป็นเครื่องสอดแสดงให้เห็น พระไตรลักษณ์ คือสงบนิ่งอยู่ในจุดเดียวเฉยๆอยู่อย่างนั้น เพราะฉะนั้นสมาธิในฌานเป็นสมาธิขั้นสมถะ สมาธิขั้นสมถะถ้าจิตสงบนิ่งอยู่เฉยๆมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร ซึ่งผิดแต่ซึ่งแตกต่างกันกับสมาธิในอริยมรรค เพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังผู้ปฏิบัติพึงสังเกตความเป็นของจิตของตัวเอง ตามในดังที่กล่าวมาแล้ว อันนี้คือหลักการที่ท่านเจ้าพระคุณอุบาลี ได้ แนะนำพร่ำสอนลูกศิษย์ลูกหามา ทีนี้ ประการที่สามการเจริญเมตตา การเจริญเมตตานี่เป็นจิตเป็นกิจจำเป็นสำหรับนักปฏิบัติ เพราะการเจริญเมตตานี่เป็นประการประกาศความเป็นมิตรต่อสิ่งทั้งปวง ท่านเจ้าพระคุณบาลีเวลาท่านเข้าไปธุดงค์ในป่า ท่านมักจะเจริญเมตตา แล้วประกาศออกมาว่า เราสมณะ มาแสวงหาความสงบมาแสวงหาความวิเวก เราไม่ได้ตั้งใจจะมายึดเอาที่เอาทางของใคร ถ้าว่าท่านผู้ใด ถือกรรมสิทธิ์ว่าตัวมีตัวเป็นเจ้าของอยู่ในสถานที่นี้ เราขออาศัยท่านบำเพ็ญสมณธรรมชั่วขณะหนึ่ง แล้วก็จะหนีไปสู่ที่อื่น เรามาด้วยความไม่เบียดเบียนใครแล้วท่านก็แผ่เมตตา โดยนึกว่าสัตว์ทั้งหลายผู้เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น จงเป็นเป็นผู้มีสุขกายสุขใจอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันจงมีสุขรักษาตนให้พ้นภัย และจงมีสุขรักษาตนให้พ้นภัยและอย่าได้ปราศจากสมบัติที่ตนได้แล้วเถิด ท่านจะทำอย่างนี้เป็นกิจวัตรของท่านเป็นประจำแม้แต่ว่าจะไปพักอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ๆ โบราณท่านถือว่า ต้นไม้ใหญ่ต้องมีผีกุฏิต้องมีพระอยู่ นี่ท่านเจ้าพระคุณอุบาลีท่านถืออย่างนี้ เพราะฉะนั้นต้นไม้ใหญ่ต้องมีเจ้าของรุกขเทวดาอาศัยอยู่ ก่อนที่ท่านจะเข้าไปอาศัยร่มเงาท่านจึงขออนุญาตประกาศขออนุญาตเจ้าของเขาก่อน เพื่อป้องกันไม่ให้เขาเบียดเบียนเรา และประกาศให้เขารู้ว่าเรามาดีไม่ได้มาร้าย แล้วท่านก็อาศัยบำเพ็ญสมณธรรมอยู่ในที่นั่นตามสมควร อันนี้คือหลักการเจริญเมตตาแนวทางปฏิบัติของเจ้าคุณพระอุบาลี และประการสุดท้าย ท่านให้เจริญมรณสติคือให้ระลึกถึงความตาย คนเรานี่มันตายมาตั้งแต่เกิด ตายจากเด็กมาเป็นผู้ใหญ่ตายจากผู้ใหญ่มาเป็นคนแก่ ตายจากคนแก่ไปเป็นคนตายจริงๆในเมื่อตายจริงๆแล้วเน่า เน่าแล้วร่างกายทั้งปวงนี่ก็สลายสลายตัวไปเป็นดินน้ำลมไฟ นี่คือตาย อันนี้เป็นอุบายอันหนึ่งที่เจ้าพระคุณอุบาลีท่านสอน แต่อีกอย่างหนึ่งการพิจารณาความตายเนี่ย ท่านถือว่าเป็นเทวทูต คอยกระตุ้นเตือนจิตใจของตัวเองไม่ให้เกิดความประมาท การระลึกถึงความตายเป็นอุบายไม่ให้เกิดความประมาท และเป็นอุบายให้รู้จริงเห็นจริง เพื่อให้จิตของเรานี่ยอมรับสภาพความเป็นจริงว่าเราจะต้องตาย ในเมื่อจิตเรายอมรับสภาพความเป็นจริงว่าเราจะต้องตายจริงๆแล้ว เมื่อจะเกิดความตายขึ้นมาจริงๆเราจะไม่เกิดหวาดกลัวต่อความตาย ในเมื่อความรู้แน่ว่าเราจะตายจริงๆแล้วความรู้สึกของผู้ปฏิบัติจะเกิดขึ้นอย่างหนึ่ง ว่าก่อนที่เราจะตายนี่ เราควรจะได้อะไรดีๆติดตัวไปก่อน ถ้าหากไม่สำเร็จมรรคผลนิพพานอย่างน้อยก็มีบุญกุศลพอที่จะไปขึ้นสู่สวรรค์ ก็เป็นที่พอใจแล้ว เพราะฉะนั้นท่านจึงสอนให้ระลึกถึงความตาย เพื่อกระตุ้นเตือนให้ผู้ปฏิบัติไม่เกิดความประมาทในการที่จะปฏิบัติธรรมต่อไป นี่คือหลักการที่เจ้าพระคุณบาลีได้นำมาสอนลูกศิษย์ลูกหาสืบสืบมา แต่ส่วนข้อความพิสดารหรือความละเอียด ในเรื่องปัญหาดังที่กล่าวมาแล้วนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายได้โปรดค้นตำรับตำราอ่านหนังสือหรือศึกษาถามตามครูบาอาจารย์ต่างๆและขอให้คำแนะนำว่าการปฏิบัติธรรมการปฏิบัติกรรมฐาน เราปฏิบัติเพื่อทำจิตของเราให้มีสมาธิให้มีสติปัญญารู้จริงเห็นจริงในสภาวะธรรมตามความเป็นจริง เพื่อให้จิตของเราเป็นอิสระมีอำนาจเหนืออารมณ์ทั้งปวง เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ย จึงไม่จำเป็นจะต้องไปอาศัยพลังจิตของใครมาช่วยจิตของเรา และไม่จำเป็นจะต้องไปอัญเชิญเอาอำนาจบนฟ้าบนสวรรค์มาช่วยให้เราได้ปฏิบัติ เห็นผลง่ายๆบางท่านก็ถามว่าทำอย่างไรปฏิบัติธรรมจึงจะเห็นผลได้ผลเร็ว คำตอบก็คือว่าตั้งใจทำจริงๆถ้าว่าท่านจะเป็นนักภาวนาจริงๆวันหนึ่งๆให้ท่านตั้งใจไว้ว่าฉันจะนั่งสมาธิวันละสี่ครั้ง แต่ละครั้งจะนั่งให้ได้วันครั้งละหนึ่งชั่วโมง เอากันวันละสี่ชั่วโมงเท่านั้น วันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมงเราสละเวลามานั่งภาวนาทำสมาธิสักสี่ชั่วโมงต่อวัน รับรองว่าจิตของท่านจะต้องสงบเป็นสมาธิ และก็ได้รู้ธรรมเห็นธรรมตามความสามารถ ได้กล่าวธรรมะพอเป็นเครื่องเตือนใจของบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็เห็นว่าพอสมควรแก่กาลเวลา จึงขอยุติไว้ด้วยประกาศฉะนี้ ก่อนที่จะขึ้นธรรมะก็มีผู้พก มาฝากปัญหามาถาม ถามว่าขณะทำสมาธิจะรู้ได้อย่างไรว่าจิตตวนจะเข้าสู่ภวังค์แล้ว และจะรู้อย่างไรว่าจิตกำลังอยู่ในภวังค์ อันนี้เราพึงสังเกตว่า ถ้าเราเกิดมีกายเบาจิตเบา กายสงบจิตสงบ กายคล่องจิตคล่องกายควรจิตควร พึงเข้าใจเถิดว่าจิตของเรากำลังจะก้าวเข้าสู่ภวังค์ ทีนี้คำว่าภวังค์เนี่ย หมายถึงช่วงว่าง ระหว่างที่จิตกำลังบริกรรมภาวนาอยู่แล้วปล่อยวางคำภาวนา มีอาการตกโวบลงไปโวบเป็นอาการเป็นความว่างของจิต ช่วงที่โวบนี่ไปถึงระยะจิตนิ่ง ช่วงนี้เรียกว่าจิตตกภวังค์ ทีนี้เมื่อจิตตกภวังค์โวบลงไปนิ่งพับ ถ้าไม่หลับสมาธิเกิด ถ้าจะเกิดความหลับก็หลับไปอย่างไม่รู้ตัว แต่ถ้าแต่สมาธิจะเกิดพอนิ่งพับจิตเกิดสว่าง แสดงว่าจิตเข้าสู่สมาธิ ถ้านิ่งพับมืดมิดไม่รู้เรื่อง จิตนอนหลับ นี่เพิ่งสังเกตอย่างนี้ จิตที่เข้าสมาธิต้องผ่านภวังค์ไปก่อน ภวังค์คือช่วงว่างของจิต ที่ปราศจากสติ เช่นอย่างเราคิด เราคิดถึงสิ่งหนึ่งเช่นคิดถึงแดง แล้วจะเปลี่ยนไปคิดถึงขาว ช่วงว่างระหว่างขาวกับแดงเนี่ยตรงกลางนี่เรียกว่าภวังค์ สมาธิที่จิตปล่อยวางบริกรรมภาวนามีอาการเคลิ้มเคลิ้มแล้วก็วูบช่วงวูบเรียกว่าจิตตกภวังค์ เมื่อวูบแล้วนิ่งมืดมิดไปเรียกว่าจิตหลับ ถ้าวูบนิ่งพับเกิดความสว่างโพล่งขึ้นมาจิตเป็นสมาธิ จึงทำความเข้าใจอย่างนี้ ปัญหาต่อไปทราบว่าขณะง่วงนอน และต่อสู้กับความง่วงอยู่นั้นจะเป็นโอกาสให้สติ กลับรู้ตัวตามกันทันหรือไม่ ถ้าหากเรามีการต่อสู้ก็มีความตั้งใจ ในเมื่อมีความตั้งใจก็เกิดมีสติรู้ตัว ถ้าความตั้งใจมีพลังเข้มแข็งขึ้นสติก็เข้มแข็งขึ้นเมื่อสติเข้มแข็งขึ้นความง่วงก็หายไป ถ้าสติกับความง่วงสู้ความง่วงไม่ได้ ก็กลายเป็นความง่วงแล้วก็หลับ คำตอบก็มีอยู่เพียงแค่นี้ ทีนี้ปัญหาต่อไป ธรรมะของอาจารย์มั่นซึ่งเรียกว่ามุตโตไทย แปลหรือมีความหมายว่าอย่างไร และมีความสำคัญอย่างไร เราปฏิบัติธรรมเพื่อความวิมุตติเพื่อวิมุตติคือความหลุดพ้น ทยะแปลว่าหัวใจ มุตโตแปลว่าพ้น ธรรมะของอาจารย์มั่นที่ว่ามุตโตไทยก็แปลว่าธรรมะเป็นเครื่องพ้น มีความสำคัญสำหรับผู้ปฏิบัติเพราะผู้ปฏิบัติมุ่งต่อความหลุดพ้น เราทำศีลสมาธิปัญญาให้เกิดขึ้นพร้อมในจิตซึ่งเรียกว่าการประชุมพร้อมของอริยมรรค แต่เราไม่ได้ปฏิบัติเอาศีลสมาธิปัญญา เราปฏิบัติเอาความหลุดพ้นคือพ้นจากกิเลส ศีลสมาธิปัญญาเป็นแต่เพียงอุบายทำให้เราพ้นจากกิเลส ขณะทำสมาธิ เกิดนิมิตขึ้นมาเป็นภาพ จะต้องปฏิบัติหรือกำหนดจิตอย่างไร ในเมื่อทำสมาธิแล้วจิตสงบลงไปเกิดเป็นนิมิตภาพขึ้นมา ระวังอย่าให้เกิดความเอะใจหรือแปลกใจกับการเห็นนั้น ให้ประคองจิตอยู่เฉยๆถ้าไปเกิดเอะใจหรือทักท้วงขึ้นมาสมาธิจะถอนเมื่อสมาธิถอนแล้วนิมิตหาย ถ้าใครสามารถประคองจิตให้อยู่ในสภาพปกตินิมิตนั้นจะอยู่ให้เราดูได้นาน และนิมิตนั้นจะเป็นเครื่องรู้ของจิตเครื่องระลึกของสติเป็นฐานที่ตั้งของสติ บางทีนิมิตนั้นอาจจะแสดงอสุภกรรมฐานหรือแสดงความตาย ถ้าแสดงอสุภกรรมฐานให้เราดูเช่นล้มตายลงไปเน่าเปื่อยผุพัง ก็ได้อสุภกรรมฐานได้มรณสติ ถ้าจิตของคนนั้นสำคัญมั่นหมายในพระไตรลักษณ์ ภาพนิมิตนี้มันก็ไม่เที่ยงมันปรากฏขึ้นมาแล้วมันก็ล้มตายไปตายไปแล้วก็เปลี่ยนแปลงเป็นเน่าเปื่อยผุพังสลายตัวไป เสร็จแล้วมันก็ได้วิปัสสนากรรมฐาน เพราะฉะนั้นในเมื่อภาวนาเกิดนิมิตขึ้นมาแล้ว อย่าไปดีใจเสียใจกับนิมิตนั้น ให้ประคองจิตให้รู้อยู่เฉยๆธรรมชาติของนิมิตนี่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมันย่อมมีการเปลี่ยนแปลง ในเมื่อมันมีการเปลี่ยนแปลง ก็ทำให้เรารู้ ทำให้รู้ว่าแม้นิมิตนี้มันก็ไม่เที่ยง หรือเพียงแค่มันเกิดขึ้นแล้วมันหายไปเกิดขึ้นแล้วมันหายไป มันก็ไปตรงกับคำว่าเกิดดับเกิดดับที่เรากำหนดรู้กันอยู่ในจิต ความเกิดดับความคิดมันเกิดขึ้นความคิดมันดับไปก็คือการเกิดดับนิมิตเกิดขึ้นนิมิตดับไปก็คือความเกิดดับ สุขมันเกิดขึ้นสุขมันดับไปก็คือความเกิดดับทุกข์เกิดขึ้นทุกข์ดับไปก็คือความเกิดดับ เมื่อเรามีสติกำหนดรู้ความเป็นของมันอยู่อย่างนี้เราก็ได้สติปัญญาดีขึ้น เราอาจจะเกิดปัญญารู้อนิจจังทุกขังอนัตตาขึ้นมาได้ ทุกไร ภาวนาไปจิตเบื่อหน่ายจะทำอย่างไร จิตเศร้าหมองจะทำอย่างไร ความเบื่อ เป็นอาการของกิเลส ในเมื่อมันเกิดเบื่อพิจารณาความเบื่อ เอาความเบื่อเป็นอารมณ์ถามตัวเองไปว่าทำไมมันจึงเบื่อ เมื่อได้คำตอบคำนี้แล้วถามต่อไปอีกว่าทำไมทำไมทำไมเพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไรไล่มันไปจนมันจนมุม เอาความเบื่อเป็นอารมณ์เอาความเบื่อเป็นเครื่องรู้แล้วก็พิจารณาหาเหตุผลในความเบื่อให้มันได้การพิจารณาเช่นนี้ก็คือการพิจารณาวิปัสสนากรรมฐาน จิตเศร้าหมองก็พยายามภาวนาให้มากๆพิจารณาให้มากๆในเมื่อจิตมันรู้แจ้งเห็นจริงแล้วมันจะหายเบื่อและหายเศร้าหมอง มันมองเห็นกายเป็นสิ่งที่น่ากลัวเพราะมันเกิดทุกข์แล้วก็เบื่อ